ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีนลีวายนะครับลูกค้าส่งแบบมาด้วยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับลูกค้าท่านนี้เคยมาใช้บริการก่อนที่ Facebook Fanpage ของช่างหนึ่งจะถูกบล็อกไปนะครับแต่ทำขึ้นมาใหม่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะปัจจุบันลูกค้าไปได้ข้อมูลมาจาก Google นะครับแล้วก็ในช่อง YouTube Channel นะครับไปได้เบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์มาแล้วก็บอกว่าเคยใช้บริการแล้วช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆครับงานนี้ ลูกค้ารับของเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ใส่แล้วหล่อครับแล้วก็ไลน์มาบอกช่างหนึ่งครับขอบคุณมากครับก็จัดให้นะครับแล้วก็ติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ ครับงานนี้ก็โอเคครับเพราะว่าลูกค้าส่งแบบมาด้วยช่างหนึ่งจัดให้เลยครับทำตามแบบนะลูกค้าจากกาฬสินธุ์นะครับเคยใช้บริการแล้วอย่างว่านั่นแหละครับอ่าก็มีการดีไซน์ทรงให้ใหม่ครับเก็บนอกเก็บในให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เอ่อเก็บเป้าด้วยครับล้มล้มตะเข็บนะแล้วก็ตัดต่อปลายขาครับจัดให้แจ่มๆเลยครับ เนี่ยช่างหนึ่งก็ลื้อนะครับลื้ออย่างที่เห็นนะครับเนี่ยตะเข็บ ด้านข้าง ตะเข็บสไตล์ช่างหนึ่งครับแจ่มๆนะครับ เก็บด้านนอกเก็บด้านในครับ ช่างหนึ่งทำงานแบบนี้ทุกตัวนะครับนอกจากคือถ้ามีโจทย์มาคือเก็บด้านนอกเก็บด้านในช่างหนึ่งก็ต้องทำงานทั้งเก็บด้านนอกเก็บด้านในถ้าตัวไหนเก็บด้านนอกอย่างเดียวได้ช่างหนึ่งก็เก็บด้านนอกช่างหนึ่งจะประเมินจากงานอีกทีนะประเมินจากแบบอีกทีเนื่องจากลูกค้าส่งแบบมาด้วยครับ ก็มีการเก็บงานให้นะครับ ลูกค้าจากทั่วประเทศไทยสนใจก็ทักทายช่างหนึ่งเข้ามาได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า ครับเบอร์โทรช่างหนึ่งนี่สามารถบันทึกลงในเบอร์ในเครื่องของคุณลูกค้าได้เลยครับแล้วไลน์ก็จะเด้งขึ้นครับแล้วก็คุยงานกันผ่านไลน์เนาะส่งไฟล์ภาพ ไฟล์ข้อมูลมาให้ช่างหนึ่งดูก่อนครับคุยงานกันได้เนาะ เอ๊เนี่ยล้มตะเข็บใน ตะเข็บเดียวครับ จัดให้แจ่มๆเลย ไล่หมดด้านนอกด้านในนะช่างหนึ่งคำนวณและด้านนอกด้านใน อันนี้ประกอบเอวเข้าครับ แต่ละตัวทำงานไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่สรีระของลูกค้านะ แล้วแต่ ดีไซน์ของกางเกงด้วยที่มาอ่าก็คือโจทย์แต่ละตัวไม่เหมือนกันว่างั้นเถอะ แต่พอมาถึงมือช่างหนึ่งช่างหนึ่งจะนึกภาพออกว่าอ๋อตัวนี้สเปคแบบนี้แบบนี้ช่างหนึ่งต้องทำงานแบบนี้เพราะแต่ละตัวทำงานไม่เหมือนกันครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเปิดบริการทุกวันครับวันไหนจะหยุดก็จะแจ้งทาง Facebook ไทม์ไลน์และ Facebook Fanpage นะครับ กดไลค์กดติดตามได้นะครับ Facebook Fanpage ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ หรือจะไปติดตามที่ช่อง YouTube Channel ครับจะมีรีวิวของช่างหนึ่งค่อนข้างเยอะมากๆครับ Siam Channel by ช่างหนึ่งครับ on YouTube ช่องสื่อสารกับคุณลูกค้าของช่างหนึ่งครับใน YouTube นี่ตัดต่อแจ่มไหม เออรอเลยครับ งานนี้ลูกค้ารับของเรียบร้อยแล้วเนาะก็ใส่แล้วหล่อมาก ลูกค้าชอบถูกใจครับ ก็เออส่งไลน์มาให้ช่างหนึ่งดูแล้ว ช่างหนึ่งขอบคุณมากๆครับ ที่พึงพอใจในผลงานของช่างหนึ่งเนาะ นี่เห็นไหมไม่สังเกตก็ไม่รู้ครับมีการแก้ทรงเกิดขึ้นแต่ซอฟต์ลงแน่นอนครับ และก็หล่อขึ้นแน่นอนครับ ไม่คนอื่นไม่สามารถใส่กางเกงเราได้เพราะสรีระของเราเองครับ คนอื่นใส่ก็ไม่หล่อเท่าเรา เพราะว่าช่างดูจากแบบดูจากสรีระของลูกค้าแต่ละคนครับเพราะสรีระไม่เหมือนกัน นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับนั้นไอตัวสีออกเขียวๆคือแบบนะตัวสีน้ำเงินคือช่างหนึ่งแก้เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่พึงพอใจในผลงานช่างหนึ่งครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเปิดบริการทุกวันนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ